ผลงานครับผม ผลงานตอกแต่ง ตอกแต่งพรานนายครับ นี่ก้านลาน สวยงาม ก้านลาน ก้านลาน เดี๋ยวจะลูบตะคำมาตอนนี้ เดือนก็หงาย ลมก็แฮงครับ ออกบ่ได้ดอกไม้ อยากออกไม้ก็ออกบ่ได้ เดือนก็หงาย ลมก็แฮง สั่นตอกบ่ได้ครับ เดือนหงาย โอ้ ก้านลานเสียงคลาสสิกครับผม นิ่ม รั่วนิ่ม เนี่ยคือเสียงอ้อนหนูครับผมเนี่ย สุดยอดครับ สั่นค่อยๆ บ่ต้องสั่นแฮงครับหนู เจอหนูหมู่เขี้ยวๆ นี่มันสั่นแฮงมันแล่นหนีครับ ต้องค่อยๆ ไปจั่งซี้ครับผม สั่นยั่วใจมัน สั่นอ้อน สั่นยั่วใจมันเรื่อยๆ ครับผม ก้านลาน ก้านลานคู่นี้สำหรับอ้อนครับผม อ้อนไม้แคบๆ หนูที่เอาโตยากๆ เนี่ย รับรองเลยครับเนี่ย แล่นออกมาเลยครับ บ่เหลือ เจอสายอ้อนเข้าไปนี่ โอ้ นิ่มครับ โอ้ เสียงนิ่มคลาสสิกขนาด โอ้ย ส่งให้บ่น้อ ของเพิ่นถ่าอยู่เกือบเดือนแล้ว บ่ทันได้ส่งให้เพิ่นอยู่นี่ กำลังเฮ็ดแล้ว รับรองว่ายากคัก นี่ล่ะ มือใหม่ก็สั่งเอาจั่งซี้ครับผม มือใหม่ มือคอเจ้าบ่เป็นนะ เจ้าเล่นคอบ่เป็น เจ้าไปเล่นตอกแข็งนี่ตาย ปวดแขน ก็ต้องเอาหมู่อ่อนๆ ไปครับผมเนี่ย เห็นบ่ เฮ็ดจั่งซี้มันก็ดังแล้วครับผม <coughs> มันง่ายครับผม ตอกอ่อนๆ บ่ต้องไปเล่นคอแล้วครับ เบิดคืนสอดแจ้งได้สบาย บ่เมื่อยคอ น่ะ มือใหม่ ที่เรียกสั่นตอกไปสั่นครับผม เบิ่งตอกให้เหมาะสมกับเจ้าของครับ ว่าสิสั่นได้บ่ เพิ่นรีวิวว่าเห็นข้อมือเพิ่นแต๊ดๆๆ จั่งซั้น ข้อมือเพิ่นดี เจ้าเฮ็ดได้คือเพิ่นบ่ ถ้าเฮ็ดบ่ได้ก็อย่าสั่ง เพราะว่าข้อมือบ่ถึงเพิ่นคือเก่า ต้องหาคน หาเบิ่งที่ข้อมือเจ้าได้ เป็นตาสั่นอันใดได้ เจ้าก็เลือกซื้อเอา สิบ่ได้เสียเวลาเสียเงินครับผม ที่เลือกตอกครับ ตอกพรานนาย ตอกพรานนายเฮ็ดสายอ้อนอย่างเดียว เขี้ยวสิแคะปานใดหนู หล่อตายเบิด โอ้ย มักคักคักตอกคู่นี้ มันเสียงถืกใจคักซะ นิ่มพอปานหยัง วิธีอ้อนหนูนะครับเด้อนะครับ สมมุติว่าหนูอยู่ซื่อนี่ มันแล่นมาซื่อนี่ หนูแค่ๆ มันสิแล่นมาหยุดอยู่พู้น มันสิบ่เข้ามานี่ ถ้าหนูแค่ๆ มันอยู่ไกลๆ เอาไปอ้อนอยู่จั่งซี้มันบ่เข้าเลยครับ มันสิวนอยู่พู้น เราต้องเอามาข้างๆ จั่งซี้ครับ เอามาข้างๆ นี่ คือตอกมันไกลออก ไกลออก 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 มันสิแล่น ค่อยสิแล่นมาครับผม สมมุติว่าหนูเข้ามาทางพี้ เราก็มาล่อทางพี้ครับผม หนูเข้าทางพี้ เรามาล่อทางพี้ครับผม ล่อทางพี้ เสียงตอกมันไกลออกจากมันเรื่อยๆ มันค่อยสิยั่วใจ มันค่อยสิแล่นนำมาครับ แล่นนำมาโผล่มา แล่นสากๆ มาจั่งซี้ครับ สากมาจั่งซี้ เอาตอกมา มันอยู่จั่งซี้ อยู่จั่งซี้ เอาอ้อนมาจั่งซี้ อ้อนมาจั่งซี้ อ้อนมาจั่งซี้ มันก็สิแล่น แล่นมา แล่นมานี่ มันก็มีช่องยิงอยู่นี่ครับผม หาช่องยิงอยู่นี่ พอแต่มันแล่นมา เราก็หยุดตอก หยุดตอก แล้วมันหยุดตอกปั๊บ มันก็หยุด หยุด เราก็ยิงเลย น่ะ วิธีอ้อนหนูครับผม อ้อนหนูหมายสิเคี้ยว เจ้าสิไปอ้อนต่อหน้ามันจั่งซี้ มันบ่แล่นเข้ามาเลยครับนี่ มันก็สิแล่นอยู่พู้นล่ะพู้น ว่าสิเอาตอกไปใกล้มัน มันก็แล่นไปเรื่อยๆ ครับผม ต้องเอาตอกมาให้ไกล ไกลมาเรื่อยๆ ไกลมาเรื่อยๆ ไกลโตให้ตอกมันคือแมงบินหนีออกมาเรื่อยๆ บินหนีออกมาเรื่อยๆ บินหนีออกมาเรื่อยๆ มันก็สิแล่นมา แล่นมา แล่นมา แล่นมาครับ เราก็เอาตอกล่อมา ล่อมา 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 มันก็กันมาเรื่อยๆ จั่งซี้ มันก็สิแล่น แล่น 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 แล่นมานำเสียงตอกครับผม นะครับ สุดใจครับ ตอกคู่นี้ สุดติ่ง บ่ต้องห่วงเลยครับนี่ เกี่ยวปานใดครับนี่ ไปเอามาให้เบิดนั่นล่ะ รอเดือนมืดก่อน เจ้าของเพิ่นก็ถ่าก่อนเด้อ เอาไปเจิมให้มันหมานก่อน เพราะว่ามักแล้วคู่นี้ เดี๋ยวไปเอาหมู่หนูเขี้ยวที่เอาบ่ได้ก่อน เอาไปเก็บตกมาให้เบิด พรานนายสั่นก็สั่นบ่ยากเด้ จับจั่งซี้ก็ได้ครับผม ขยม ขยมเอาจั่งซี้ก็ได้ครับผม เฮ็ดแขนเอาจั่งซี้ก็ได้ครับ ดังคือเก่า เสียงมาตรฐานคือเก่า หนูมาบ่ต้องไปสั่นสูงครับ เอาตอกลงต่ำ เคาะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยครับผม เคาะไปจั่งซี้ มันก็สิมา มา มาครับ ถ้าหนูมาใกล้แล้ว เราต้องเลาะอ้อนมันสิครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม เคาะเอา เคาะ เฮ็ดให้คือแมงบินที่สุด นี่ครับ วิธีอ้อนหนู เสียวปานใดเอาได้คือเก่า ตายคือเก่าครับผม นี่ล่ะ สอนให้มือใหม่ครับผม อยากได้ตัวหนูอะ ลองตายเบิดคือเก่า เอาอ้อนเป็นนะ ทำตามวิธีผมแนะนำนี่ได้เบิดทุกตัว บ่มีรอดดอกครับ ตัวใดรอดมื้อหลัง มื้อใหม่ ชุดใหม่ก็มาเอามันก็ได้ เข้าคือเก่า มื้อหลังมันก็หลงเข้าคือเก่า บ่เข้ามื้อนี้ มื้อหลังมันก็เข้าคือเก่าครับผม มาอ้อนเอาใหม่ เว้นระยะจัก 2-3 มื้อก็มาอ้อนเอาใหม่ ได้คือเก่าครับผม ตาย บ่ยัง ดอกพรานนายสายอ้อนอยู่แล้ว สายอ้อนสั่นง่าย ไม่ต้องเล่นข้อ ต้องไปขมิบกึงคอกึงหยัง ขมิบดากใส่อยู่นี่ โอ้ย ตายหมดนั่น สั่นบ่ได้ดอก สั่นได้สองหมายเท่านั้น คือนั่งเซาปวดแขน หมู่นี้สบาย สั่นไปเรื่อย ต้องเล่นข้อ สั่นได้ทุกท่าพรานนาย แล้วพรานนายก็ซ้ายขวาถนัดเบิด สั่นได้ทั้งสองข้าง เมื่อยข้างซ้ายสั่นข้างขวา เมื่อยข้างขวาสั่นข้างซ้าย ได้เบิดครับผม พยายามไปฝึกครับ ฝึกให้เป็นสองข้าง มันสิได้เบาบาง เบาบางความเมื่อยเฮา ข้างหนึ่งเมื่อย ข้างหนึ่งสั่น ข้างหนึ่งเมื่อย ข้างหนึ่งเปลี่ยนมาข้างหนึ่งครับผม สองข้างสั่นให้เป็น ฝึกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เก่งครับผม ถ้าผู้ใดขยันมักหมั่นฝึก มันก็เป็นเร็วครับผม นี่นะ นี่พรานนายก็มาบอกวิธีสั่นอ้อนหนู เอาหนูหมู่ เอาตัวยากๆ เอาบ่ได้อีหลีก็บักจกเลยเด้อครับ ขูดเอาโลด ตาย บ่ยังดอก คันเอาบ่ได้อีหลีอะ เจอบักจก นั่นละ สนใจก็ทักมาครับผม แต่ก้านลานจะฟ้าวทักมาเลยครับ ตอนนี้เฮ็ดบ่ทันดอกครับผม เฮ็ดยากครับ เอาไม้ไผ่ไป ในฤดูกาลนี้เอาไม้ไผ่ไปจัดการมันโลดครับ ก้านลานค่อยสั่งหลังปีใหม่เลยครับผม คิวมันค่อยสิบางครับผม ตอนนี้บ่มีเวลาเฮ็ดก้านลานเลยครับนี่ มันเหลายากครับผม มันเสียเวลา การเหลาไม้ไผ่ครับผม เหลาไม้ไผ่มันเหลาได้หลาย ก้านลานมันเหลาได้มื้อละ 20 เส้นหนึ่ง เหลายาก ตอนนี้นะครับ วิธีพรานนายบอก ที่เอาโตหนูยาก หนูที่มันเอายาก เคาะเอา เคาะ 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 ล่อมันเรื่อยๆ มันมาใกล้ๆ นะครับผม นี่แหละวิธีเอาโตมัน หนูหมูบักเขี้ยวลากดินแคะๆ นะ สนใจก็ทักมาเลยครับ ตอกไม้ไผ่ พร้อมส่งครับ ตอกติวนี่ ตอกติวโคตรหมานเลยครับ ตอกติวตอนนี้ จัดหนักจัดเต็มเลย ตอกติว เสียงสุดยอด เพราะฉะนั้นพรานนายเน้นเสียงอย่างเดียว บ่เน้นแนวอื่น เสียงต้องได้ ต้องเป๊ะ ตอนหนูมันค่อยเข้าดีครับผม เสียงบ่ได้หนูมันบ่เข้าครับผม ต้องคีย์เสียงมันต้องเป๊ะอีหลีครับผม เอาครับผม ท่านใดสนใจก็ทักมาครับผม ตอกพรานนายมันอ่อน สายอ่อนอยู่แล้ว บ่ต้องย้านว่าบ่ได้โต หมายหมู่อยู่เขี้ยวนี่ ให้เขาสั่นไว้ก่อนก็ได้ครับผม หมู่ตอกแข็งสั่นไว้ก่อนโลด เจ้าย่างนำก้นโลด ไสหมายใดบ่ได้ว่าจั่งซี้ถามโลด ไปอ้อนเอาโลดบัดนี้ ส่ำมัน หมู่เขาล่อหนูมาไว้หั่นให้เจ้าแล้วล่ะ ส่ำชี้เป้าให้เจ้าแล้วว่าหนูอยู่หั่น ไปอ้อนเอาโลดบัดทีนี้ ตอกพรานนายนี่ เอา ส่ำนี้นะครับผม แนะนำวิธีให้